สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวบาร์บี้นะคะ ก็นี่คือถุงของมัน เราก็ได้แกะไปแล้วนะคะ รีวิวบาร์บี้นะคะ ก็เราได้แกะไปแล้วแต่ไม่ได้เอาให้ดูนะ เพราะว่าคลิปแรกมันผิดพลาด
มาเดี๋ยวเราจะลองเอาออกให้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่ต้องหรอกโอเคนะคะอุ้ยเดี๋ยวเราจะต้องให้มันโฟกัสซะก่อนนะ โฟกัสซะก่อน เดี๋ยวค่อยได้ นี่นะคะก็จะเป็นตัวของมัน ตรงผมนะคะ ก็จะประมาณนี้ เปียตรงนี้ก็มัดตรง โอเค แล้วก็จะมาลองใส่ชุดกัน อันนี้แถมสติกเกอร์มาด้วย ก็แถม อันนี้มาด้วย เป็นที่ตั้ง แต่ให้ประกอบเองแล้วก็ได้ประกอบเสร็จแล้ว ที่ตั้งตัวมันนะคะ แล้วก็เป็นชุด4ชุด เอ้ย3ชุดนะคะ แล้วก็มีอะไรด้วยเอามาดู มีสร้อย แล้วก็มีชุดตัวนี้ เราจะใส่ชุดตัวนี้ให้ดู
อันนี้
แล้วก็อันนี้เป็นอะไรไม่ดูนะคะ
ชุดนี้ไม่ดู ชุดไหน
แล้วก็ชุดสีชมพู แล้วก็ชุดสีม่วง เราก็จะใส่ชุดสีเหลืองให้มันก่อนนะคะ เราใส่เป็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่เราก็ต้องใส่ไปก่อน ว้าว สวยมาก
ข้างหลังดูหน่อย
นี่ไง ข้างหลังเขาไม่ได้ให้ใส่ มันจะใส่ยาก นี่เห็นไหม สวยจริง เราไปใส่ชุดต่อไปกันเลย สีชมพู
โอ้ยชุดนี้สวยนะ
ข้างหลังช่วยอย่าดูได้ไหม นี่ชุดนี้ก็สวยนะ ชุดสีม่วงเหมือนกันกับอันข้างหลังก็มันก็จะเข้ากันหน่อยนะคะเอ้ย นี่นะคะ นี่เลยนะคะ ก็สวยทั้ง3เลย แล้วก็มาใส่สร้อยดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็ใส่อันนี้อยู่นะคะ
นี่ก็คือชุดราตรีนะ
ไม่รู้อันนี้คือ อันนี้ไม่รู้ชุดอะไร แต่เราไม่รู้ว่าอันนี้มันใส่ยังไง ถ้าสร้อยคอมันก็ใหญ่เกินไป แต่มันก็ใส่ไปเลยคนรวยนะคะ ใส่ใหญ่มากอ้าวสวัสดีฉัน
โอ้จริง
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายยังไม่ให้บอกเลยว่ามันอันนี้ได้ไหม มันไม่ได้นะคะ ก็ขาก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ก็บ๊ายบาย
หัวก็หมุนได้นิดหน่อยนะคะ บ๊ายบาย